โอ
ปลอกแตกครับพี่น้องครับ
้
ของแท้ครับ
โอ้ อืมเศษ
ละเอียดเลยครับพี่น้องครับ ละเอียด
ส่งงาน
ส่งงานครับ ลูกค้าบอกเอาแรงๆครับ
<laughs>
ลูกค้าบอกเอาเกินกำลังอัดไปเลยครับ นี่ครับเท่าที่ได้ครับ บ้านโคกเซอร์วิส
ชบา
ใช่ปะ นี่นะ
โอ้การขาดเอ้ย โอ้
หมดอีกเยอะครับ ปอกแตกหมดเลย
โอ้การขาดเข้าเวียง
ปลอกก็พังแล้วมั้งใช้ไม่ได้แล้ว
รื้อรื้อนี่ฮะเศษ โอ้โหอร่อยกูงานนี้
ปลอกยังใช้ได้ด้วยนี่ ใช่ไหม
เออ
เป็นแต่ลูกไม่ใช่เหรอ
อืม
เป็นแต่ลูกกับข้อเหวี่ยง
ราวแล้วหัวหน้า
ลามลงไป
สามร้อยนะครับ ไซส์สามร้อยเดิมเดิม
ลูกเดิมสามร้อย ไปแล้วครับเรียบร้อย
ไปแล้ว
ไปแล้วเรียบร้อยนะครับ
<laughs> น้ำเต็มเครื่อง
จบที่ร้อยเก้าสิบ จี ไปแล้วครับร้อยเก้าสิบ จี นี่แหละครับของไทยครับ
เสื้อเสื้อ อี สิบ
<laughs> ของเท
ทำคุย